ที คิว เอ็ม คว้า สาม รางวัลใหญ่ นายหน้าประกันภัยดีเด่นปี หกสาม ที คิว เอ็ม ผู้นำที่ปรึกษาด้านประกันภัยรายใหญ่ของไทย เข้ารับรางวัลในพิธีมอบรางวัล ประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister Insurance Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ภายในงานได้รับเกียรติจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานมอบรางวัล โดยมีดร.อัญชลิน พนิพา ประธาน และดร.นภัสนันท์ พนิพา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด เข้ารับมอบรางวัล ทั้งนี้ บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ได้รับรางวัล นายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคลคุณภาพดีเด่น และรางวัล นายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคล ที่มีการส่งเสริมกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อประชาชนดีเด่น ด้านบริษัท ที คิว เอ็ม Life Insurance Broker จำกัด ได้รับรางวัล นายหน้าประกันชีวิตนิติบุคคลคุณภาพดีเด่น ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา